One two three ว้าว สวยจังเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล นะจ้า พี่น้องคะ มื้อนี้นิลุยกะมาตามล่าหาของขวัญให้แพรวพราวนะคะ ตั้งใจไว้แล้วล่ะพี่น้องว่าสิซื้อหยัง แต่ว่าก็เราก็มีเวลาเข้ามามื้อนี้นะคะ ที่แรกว่าจะไปซื้อรองเท้ากุชชี่ บ้านแถวบ้านเรามันไม่มี มันไม่มี อ่า เขาเอิ้นว่าช็อป ช็อปบ่หรืออิหยัง แบรนด์ มันไม่มีช็อปแบรนด์ของกุชชี่ที่แบบว่า อ่า ของแท้น่ะนะ มันหายากนะคะ นิลุยก็ ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นร้านทองนะคะ <laughs> ก็จะมาซื้อของขวัญไปให้เพื่อนสาวมากับต้อมน้อยนะคะ ซุมื้อนี้เป็นคุณนายเด้พี่น้องมีคนขับรถ
จะเป็นคุณนายอยู่บ่ได้เป็นคุณนาย
ฮะ
ไม่เคยเป็นคุณนายอยู่บ่
ก็สิอยากเป็นตั่วเนาะคุณนาย
เป็นไม่รู้อยู่บ่
บ่ล่ะเนาะ เขาก็บ่เป็นคุณนายแบบนิลุยล่ะ คุณนายแบบนิลุยนี่ อย่าอยากเป็นเถาะไปยากมายาก
เราต้องรอให้มันว่าง
อะไร
มองจะรถนี่แล้ว
ก็จอดในตลาดสิ อันนี้ไงเข้าไปแล้ว มื้อนี้ก็จะมาตามล่าหาของขวัญให้เพื่อนสาวนะคะ และก็ ตอนเย็นนี้มีเซอร์ไพรส์อีกนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์อีกพี่น้องคะ มีเซอร์ไพรส์อีกนะคะ ก็ไปรอดูว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ พี่น้องอย่าพลาดนะคะ ไลฟ์สดในรอบนี้นะคะ คือวันเกิดบอสแน่นอนอยู่แล้วแหละ ก็ทุกคนก็น่าจะเตรียมการเตรียมอะไรที่จะเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว ก็ต้องไปรอดูนะคะว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปหาซื้อของขวัญให้นางก่อนพี่น้องค่ะ ร้านทองนะคะ บ่แล้วทองคือเก่าพี่น้อง ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ของขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องขา แอนแอนโอ๊ย เปิดยากแท้ นี่เลยนะคะ พี่น้องขา สวยไหมคะ ซื้อทอง ซื้อกำไลแขนให้เพื่อนสาวพี่น้องขา ค้าขายสิได้มีกำไรไปหน้านะคะ ค้าขายก็จะได้มีกำไร ร่ำรวยนะคะ
เขาซื้ออย่างนี้
ไปอเมซอนหน่อยอยากกินอเมซอน บางคนก็จะบอกว่าทำไมแบบว่า
นี่เอาอยู่นะร้านนี้มันบ่เนี่ยมันบ่
ทุเรียนเหรอ
ตัวนี้ฟังหมดเลยอยู่เลย
อยากกินอยู่นะ
บอก
กิโลเท่าไหร่
บอกเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เพิ่นละบ่ปอกไว้เนาะ
สุดยอดร้านเขา
นะคะ คือแบบว่าบางคนก็อาจจะแบบว่าเป็นหยังนิลุยคือซื้อของขวัญมีค่าให้แพรวพราวให้ผู้ใหญ่บ้านแท้ พี่น้องคะ อั่น เอื้อยเจ้าของน่ะก็บ่ได้ซื้ออิหยังแบบให้มากมายหลายปานนี้เดะ อันนี้เป็นหยังคือซื้อของขวัญมีค่าให้บ่ เพราะว่า สิ่งที่เขามอบให้เรา ทำให้เราชีวิตดีขึ้นน่ะ มันมีค่ามากกว่านี้ แค่นี้มันยังน้อยไปสำหรับการที่เราตอบแทนเพื่อนเนาะ เราบ่ได้ให้ตลอดพี่น้องขา การทำงานการให้ใจน่ะเราให้ตลอด แต่ว่าสิ่งของอะ นาน ๆ เราจะให้ที ไปรับพ่อก่อนก็ได้ป๊า เผื่อแกเสร็จแล้ว แก แกร้อน อ่า คือแบบว่า บางทีน่ะ คือแบบว่า เราน่ะบ่ได้ให้อิหยังที่มีค่ามากมายให้กันดู๋ ก็จะเป็นโอกาสดีดีแบบนี้เราจั่งได้มาให้นะคะ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ มันก็คุ้มค่าสำหรับที่ อ่า เพื่อนให้เรามาตลอดนะคะ แต่ก่อนน่ะคนบ่รู้จักนิลุยดอก ก็รู้จักญ้อนผู้ใหญ่บ้าน ญ้อนแพรวพราวนี่ล่ะ พี่น้องคนจั่งรู้จักเนาะ นิลุยก็เลยอยากทำให้เพื่อนนะคะ อยากให้เพื่อน มันจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นหนึ่งบาทนะคะ ของขวัญเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเราก็ให้เพื่อนจากใจนะคะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวกลับไปวันนี้อ่าเราก็จะไปมอบให้ธรรมดาอาจจะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรที่ใหญ่โตมีแต่คนลุ้นว่านิลุยจะเซอร์ไพรส์อีหยังอันแพรวพราวเนาะปีนี้ปีกายให้นำว่าซั่นปีนี้ก็บ่ได้เซอร์ไพรส์หยังดอกพี่น้องอาจสิซื้อของขวัญไปให้กันธรรมดานี่ล่ะนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้นางว่านางจะใส่ได้พอดีไหมคะค่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะกับผ้ากำลังผ้ากันแต่งตัวเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้นางกันว่านางจะใส่ได้ไหมนะคะอันนี้โซ่อย่างนี้โซ่พญาหวี
ไม่
พูดโต
ปากปีจอ
ปากตีจอ
พวกแน่ล่ะพี่น้องมันไปขนสุดข่อยมาใส่ลวดสิไม่ได้ก็ใส่
ได้ค่ะเขารูดไว้เฉยๆฉันจะทำหน้าแต่งหน้าแต่งผมค่ะหนูเขากูใส่บ่ได้มึงมึงใส่บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
มามาพี่น้องสวัสดีค่ะคือเป็นยังสั้น
ข้าไปทำบุญมาค่ะ
ไปทำบุญใส่มา
ไปถวายสังฆทานมาค่ะ
ที่ส้ม
บอกกันนะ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 อะไรลูก
อะไรอะไรไปคุยกับแม่ยุ้ยแม่ตัดวิดีโออยู่โอเคไหม
นะคะตอนนี้ก็มาหอดนั่งแล้วนะคะพี่น้องคะอาจจะเอาของขวัญวันเกิดมาให้ก่อนเพื่อนเล้
โอ ยคือสิเปล่าเทโน
ย Happy Birthday นะจ๊
เว้ยขอบ
โอ
ะ
คุณค่ะ
้ย วิสาน
วิขอบคุณนะ
ขันใจบ่ได้เอาขึ้นเด้อ
นี่แม่ยุ้ยเอาให้ไหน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 ขอดูก่อนขอดูก่อนเร็วๆ
กลัวพี่หนุ่มกลัวใครกลัวแม่ปอนเหรอลูก
ไม่กลัวลูกมานั่งกับแม่มาโอเคโอเคโอเคโโจโจมานี่มามาเปิดมาเปิดดูนี่มาเปิดดูโอเคโอเคโอเคโอ้ย
โอ้ไม่กลัว อันนี้มีอะไรนี่อุ้ยมีปูอัดด้วยหนูกินไหม
นี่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  one two three ว้าวสวยจังเลยว้าวได้อีกแล้ว
หนูเอาไหมนี่
ซื้อให้กันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
ซื้อกันกลับไปกลับมา
เฮ็ดจังไดล่ะบาดกูจังสิได้ใส่โอ้นี่ใส่
ใส่เบิงพอดีบอ
พี่แอนก็ได้คล้ายๆกันนี่ละให้อันอัน
อุ้ยหลวมคัก
แขนกูหน่อยเนาะนี่ไงได้แล้วได้อยู
อุ้ยหลวมบักคัก
่ อุ้ยอุ้ยเอาเอาอะไรอยู่ในนี้อุ้ย
เป็นอย่างคือบ่ยศบ่ยศตะหมู่บ้านนี่แล้ว
เออได้เข้ามาในนี้จิไปฉีดวัคซีนมาใหม่เปลี่ยนคู่อีกแล้ว
เออไปฉีดวัคซีนมาใหม
เปลี่ยนคู่อีกแล้วเอาปิดได้ตาปิดอุ้ย
่
มึงหนามึงหนาวันปนบูด
หนูใส่ไหมนี่ใส่ไหมใส่ไหม
โอ้สวยไหมเออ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 ยี่ถึงแม่แห้งไหมล่ะลูกเบิ้ง ให้แม่แม่ใส่
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เอามามามา หนูจะใส่ไหมลูก
แม่ยุ้ยใส่ให้แม่ยุ้ยใส่ให้
อ่ะแขนหนูมาแขนมา แขนมาอ๋ออ๋อ
โอ้ไงตามันก็ใส่มันแห้งที ย่ามันจะหาของแม่ เอาไว้ก่อนนะขอบคุณนิลุย ชาแนลนะคะของขวัญวันเกิดถูกใจมาก
ของขวัญวันเกิดให้เพื่อนสาวพี่น้องบ่ได้เซอร์ไพรส์ยังหรอกพี่ตาคนลุ้นว่าปีนี้ลุ้นว่าแม่ยุ้ยจะเซอร์ไพรส์อะไรแม่แพรวปีที่แล้วร้องไห้สองวันเลยว่าสันเบิงเบิงตอนนั้นแล้วมาเบิงอีกกะไห้อีกว่าสันว่าก็เลยว่าปีนี้บ่เอาไห้ดอกเพราะว่าเราร้องไห้มา
อ่า
อย่าง
เสียใจมากพอสมควรแล้วนะคะ
อย่างนั้น ไป
เข้ากันเลยแบบว่า
โอ้ขอบคุณ
เอาแบบว่าเออเรื่องที่ดีๆมีความสุขบ้างนะคะ ห้ามบอด่ามาแล้วพี่น้องเพราะว่าเราจะเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ
น้ำอยู่ในอันตู้เย็นเด้
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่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 
<laughs> โอเคฮะ
ยายห้องแม่ยายกากากอยู่ไปถาดยายยาย
เอินย่ายบอ
ยาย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 
<laughs>
ไอ้ยายกินปูอัดไหมลูกมาไม่ให้กินมา อันนี้ตายลูกว้าย
นี่ไงนี่ไง อ๋อตรงตรง
ปูอัดไหมเนี่ย โอ้โหอร่อยมาก อร่อยไหมเอามาให้แม่โอเคนะคะ
แม่เป็นใส่บ่ได้แต่จะเป็นของลูกว่าถ้าลูกไง
เชงกิ้ว
เลี้ยงคนเดียวกับสุดท้าย
เราของหนูบนอะไรอยู่ในตู้
โอ้ แข็งเลย
อย่าเอาไปขายเสื่อนอันรถรู้นะลูก
<laughs>
เอว่าแม่มันซื้อที่ไปได้หลายใหญ่ขึ้นมามันจะขายซื้อรถใหญ่กว่าเอว่า
ซื้อแลมโบบอ
เริ่ม
ซื้อเล่มโบกินี่
ไป ไปจับมือ
เย
นี่
้
แลมโบเจแลมโบจัก
ซื้อแลมโบกินี่เหมือนวิกกี้เหรอ
ชื่อไว้หลายๆโลด
อันนำกี้ไปอันไหวพญานาคมาหอดแม่แม่อันลาไปไหวอันพญานาคฮูว่าลาขออหยังลาขอให้ลาอยู่อันแบบสบายมีความสุขหลากหลายลาอยากได้รถแลมโบกินี่มาสั่นเพิ่นว่า
โอ้ย
อีหนูแม่
หวยบะแหน่ได้ยูทูบเบอร์เด้อ
มานี่มาเนี่ยเด้อเก่งอยู่เด้อนี่
ไม่
ไม่ล่ะ
นะลูกนะ
อยากจะเฮ็ด
ไอ้หนูจะซื้ออะไรเนี่ยไอ้หนูจะซื้ออะไร
นอนเห็นเป็นเปงอยู่
ซื้อหยังแล้วนี่ กะสิมาดใหญ่เติบอยู่ดอก มันกะสิ มันกะสิอย่ามาหามาของแบรนด์เนมคือพอมึงเด้อ อือนี่ นี่คุณนายคุณนาย คุณนายมาไหนคุณนาย คุณนาย
โอเคนะครับพี่น้องคะก็วันนี้ก็เอาของขวัญมาให้เพื่อนสาว
ขอบคุณนิลุยนะขอให้นิลุยสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะ
แต่ ผัวให้ของขวัญแล้วบ่มื้อนี้
กลัวกูบอก
เออ
บอถ้าเบิ่งกูสิมียาสะพายอยู่ดอกกูหูอยู่
โอ้ยต้องก็ต้องมีเรื่องที่จะตื่นเต้นไหมอีกแล้วนะคะ
มอันนี้เราก็ไม่รู้อ่ะเนาะ
อ่า
เราก็ปล่อยให้เขาเซอร์ไพรส์ไปตามใจเขาให้แม่นั่งนี่บ่นั่งมาหาลอยบนโทรศัพท์กูว่ากูคุยกับไผ กูหาอีหยังเซอร์ไพรส์นาง จักเพิ่นสิหาเฮ็ดหยังกูก็งงคือจังกูนี่กูก็เออถ่ายเขาเซอร์ไพรส์แล้วแต่เขาเฮาก็อยากเออโอเคให้เขาเซอร์ไพรส์ให้เฮาเฮาให้มันสำเร็จซะ เฮาก็บ่ได้อยากไปฮู้ไปเห็นก่อนจังซี่นะมันสิบ่ตื่นเต้นจังซี่นะแต่คันเพิ่นนี่แบบอืม
อุ้ยก็ อาจจะมีร้องไห้นะคะตอนเย็นก็ไม่รู้เนาะ
เหรอ
กะรอดูรอดูพี่น้อง
อุ้ยคนเจ็บปวด
อาจจะมีหลายช็อตหลายอย่างให้ตื่นเต้นในกลุ่มไลฟ์สดรอบนี้นะคะ
อร่อยไหม
ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ <laughs> ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วต้องรีบแล้วนะคะพี่น้อง
เอา
อุ้ยใครอีกแล้ว
ของหนูไงนี่
ของหนูไงลูก
แม่ใส่ให้มา โอเคโอ้ยตกโทรศัพท์
เอาเอาเอาห้าขวบ
ว้าย
ตกแล้ว
เซอร์ไพรส์สอนเซอร์ไพรส์มีคนมาเซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์
ขอบคุณเพื่อนสาว
ของแคทมี่นะคะ
แคทมี่
ซื้อมาให้เพื่อน
ใส่คือกัน
นี่ไงนี่ไงลูก
สาว
สามวงเลยซื้อพร้อมกัน
ว้ายไม่ใจได้บ้านี่ อุ้ยใจได้เล
พอดีมึงใส่พอดีว่ามันใหญ่สุดอันนั้นมึงจะใส่นิ้ว
ย
ก็ได้นี่
ก้อย หาสิบเจ็ด
ใจได้
ที่เจ็ดใส่หนูนั่ง
ว้ายสวยจังเลยมาไปแต่งหน้าแม่ปอมาแต่งหน้าเร็วๆแม่ปอมาแต่งหน้าให้นาริตะหน่อยเร็วๆนาริตะจะใส่ชุดสวยแล้ว
พอดีไหมนั่ง เพราะว่าตัวนี้รหัสที่เจ็ด ใส่ได้พอดีเลยค่ะ
ปอบปอบยอมอยู่
ขอบคุณแคทมี่นะคะ
ขอบคุณแคทมี่นะคะ
ย้อนหลังนี้ลุยแล้วก็วันเกิดแพรวพราวมันบานบอนด้วยด้วยหน้ามาสั่น
เออ
แค่อยากให้ด้วยพี่น้อง
เอาซ้ำนี่ไปก่อนใส่บุระวงก็ซื้อสามวงใส่คือกันเลยนี่
อิหยังกะ
ขอบคุณ
อิหยังกะ บ่สำคัญดอกความความอยากให้หมู่มีความสุขประสบความสำเร็จทั้งเรื่องครอบครัวคู่ครอง หน้าที่การงานตอนนี้ก็ดีขึ้นเนาะดีขึ้นก็ตะกี้หลาย
ค่ะขอบคุณแฟนคลับ
แล้วก็
เอฟซีด้วยนะคะ
ก็เรื่องเดียวนั่นแหละที่กูเป็นห่วงก็นั่นแหละบ่เว้าเว้าดูแล้ว
เออเรื่องคู่ครองเรื่องครอบครัวนะคะ
ว่าเป็นห่วงกูแน่เรื่องกูก็
โอ้ย
เอ้ย
หลายโพดไปใส่กับมิตรผู้เบา
โอ้ยเบ้าบาป
มือกลองกะสิเอากีตาร์กะสิเอา
อีปอบ
โอเคค่ะ
สบายนะคะบ๊ายบา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยสุขสันต์วันเกิดเพื่อนๆค่ะ